โอ้ย น่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้โห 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 big size เลย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะมาปักเบ็ดนะครับ เบ็ดของเราก็มีอยู่ 13 หลังนะครับ เป็นเบ็ดปลายไม้ไผ่ 10 หลัง แล้วก็เบ็ดเหลา 3 หลังนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อเขียดนะฮะเพื่อนๆ หมายของเราก็จะเป็นคลองน้ำ น้ำมันเริ่มล้นแล้วครับ ตอนนี้ก็เสียงปลาตีคุคะคุคะเลย ไป เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ ไป นี่นะครับ เราก็จะเกี่ยวที่ปากเขียดนะครับ เขียดของเราจะเป็นเขียดลายนะฮะ อันนี้เราจะเปิดซิงด้วยเบ็ดเหลานะครับ เมื่อกี้เสียงปลาตีฮะ น่าจะมีลุ้นครับคืนนี้ <laughs> นี่เลย ปักไว้ข้างตลิ่งนี่แหละ ปักแน่นๆหน่อยนะฮะ ปลาค่อนข้างตัวใหญ่ โอเค ไป นี่ หมายนี้เราแหวกปล่องไว้แล้วนะฮะ ปลาน่าจะมีนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียง ใส่ให้มันอย่าจมนะฮะ ปากมัน ไม่งั้นเดี๋ยวเหยื่อเราไม่รอด <laughs> เอาเรียบร้อยครับ เอาจมไปแล้ว เดี๋ยวๆ กะยากครับ เพราะว่ามันเป็นขี้หญ้า นี่เรียบร้อยครับ ไป นี่เบ็ดของเราตอนนี้ก็ทำใหม่แล้วนะครับ แต่คันเป็นคันเก่าอยู่ ผมเพิ่งเข้าเขาเสร็จเมื่อกี้นะฮะ เปลี่ยนเป็นตัวเบ็ดใหม่นะ นี่คมแน่นอนนะฮะ กินนี่ยังไงก็ติด นี่ เห็นไหมฮะ ใหม่ๆเลยไป โอ้ย เสียงปลาตีฮะทุกคน ฝั่งนู้นนะ โอ้โห อันนี้จะเป็นหมายป่าผักตบนะฮะทุกคน ดูฮะ โอ้โห มีลุ้นมากครับคืนนี้แบบ โอ้โห ตื่นเต้นฮะ ตัวน่าจะใหญ่ครับ ปลาตีเยอะมาก คุคะคุคะเลยฮะ โอ้โห โอเคครับ ไป นี่นะฮะ เดี๋ยวผมแหวกปล่องก่อนครับทุกคน เมื่อกี้ปลาวิ่งผ่านไปเลย ไม่รู้ปลาอะไรครับ น่าจะเป็นปลาช่อน นี่แหวกให้ดีฮะ ให้มันเห็นเหยื่อ ไม้เอาไว้ตรงนี้แหละ มันมาซ่อนแล้วก็เจอเหยื่อพอดี ปักแน่นๆหน่อยครับ เอาละทีเนี้ยโอเค ไปหมานๆครับผม มาปักหลังสุดท้ายกันฮะ หมายนี้จะเป็นน้ำล้นจากคลองนะฮะ ดูฮะ มันล้นขึ้นมา โอ้ย ปักยาก เป็นรากไม้ นี่ครับ ปักแน่นๆหน่อยนะฮะ ปลาตีเยอะมากครับตัวเนี้ย นี่ ส่วนมากปลามันจะขึ้นมาเล่น เพราะว่ามันได้น้ำใหม่นะฮะ ดูฮะ หมายแบบสวยๆ โอ้โห หมายนี้แบบเด็ดมากครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนกลางคืนครับผม ไป เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ถึงเวลามาลุ้นเบ็ดของเราแล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไป เราไปกันเลยครับ โอ้ หลังนี้กินเหยื่อไปแล้วครับ ดูน่าจะหลุดฮะ โอ้โห ใส่เหยื่อก่อนครับผม โอ้โห พันหญ้าเลย มาดูหลังนี้กันครับ โก่งยุบๆเลยฮะทุกคน โอ้ย โก่งยุบๆเลยฮะ ปลาอะไรครับผม ดูดิปลา โอ้โห โอ้ย น่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห big size เลยฮะ โอ้โห ช่อน โอ้ย หัวยังใหญ่เลยฮะ ดูสิ โอ้โห หัวใหญ่ฮะ โอ้โห นี่ นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห หมานแล้วครับวันนี้ โอ้โห โอ้โห big size เลยฮะ โอ้ย อ้วนตุ๊บเลยทุกคน ดูฮะ โอ้โห โอ้โห ไซส์สวยครับผม มาละหนึ่งแต้มครับ ค่ำคืนนี้ อื้อหือ ดู โอ้ เรียบร้อยครับ อื้อหือ ดูฮะ โอ้ย กำไม่จอดเลยฮะ โอ้โห บอกแล้วว่าแบบหมายเด็ดฮะ โอ้โห มาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมใส่เหยื่อกันครับทุกคน ฮู้ฮู้ นี่ครับ มาดูหลังนี้ครับผม น่าจะโดนตีกินนะฮะ ดูสายครับผม พันอยู่ข้างบนแล้ว โอ้โห เดี๋ยว เบ็ดปัก โอ้โห นี่ขนาดเบ็ดใหม่นะฮะเนี่ย โอ้ย เสียดายมาก ไม่เป็นไรครับผม อย่างน้อยก็หมานละหนึ่งแต้มละ อุ้ย อ่ะ ไปว่ากันทีนึง ไป มาดูหลังนี้ครับ ยังไม่กินเหยื่อฮะ โอเค เหยื่อยังอยู่ฮะ ไป โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ได้ไอช่อน big size หนึ่งตัวนะครับ โอ้โห แบบตีกินหลายหลังมากนะครับ บางหลังก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีครับ ว่าจะหมานไหม ไป นี่ครับเพื่อนๆ ระหว่างทางกลับ เจอกบตัวใหญ่เลย โอ้โห ยังหมาน โอ้โห เจอกบตัวยังใหญ่เลยฮะ ดูฮะ โอ้โห สวยๆ โอ้โห หมานแท้ ดูๆๆ ไป ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะ มาดูเบ็ดกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ จะมีตัวใหญ่หรือว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ ไป ไปเลย นี่ หลังแรกยังไม่กินครับ ตั้งแต่เมื่อคืน โอ้โห ปล่อยฮะ เหยื่อตัวนี้ มาดูหลังนี้กันครับผม โก่งอุบยวบเลย นี่ไง ตัวอะไรเนาะ นี่ ไอ้ไหลหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห มุดขนาดนี้ปลาอะไร อยู่ไหมเนี่ย โอ้โห อุ้ย เจอแล้วครับ มีตัวฮะ มีตัวครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นปลาไหลฮะ นี่ครับ นี่ ไอ้ไหลจริงๆครับผม เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ กินแปลกๆ โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห โอ้โห หมานจริงๆ ว่าแล้วเบ็ดแบบโก่งแปลกๆฮะ โอ้โห กินลึกซะด้วยสิ โอ้โห เช้านี้ก็หนึ่งตัวครับผม เมื่อคืนก็ได้ไอช่อนตัวหนึ่ง แล้วก็ระหว่างทางกลับก็ได้กบตัวหนึ่งฮะ หมานๆครับผม ไป อู้หู หลังนี้ก็น่าจะหลุดครับ แม่ โอ้โห หมายนี้ก็ท่าเลย โอ้โห อ่ะ เพื่อนๆ สำหรับเช้านี้ก็หมานตัวหนึ่งนะครับ เป็นปลาไหลไซส์แบบใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็รวมกับเมื่อคืนได้ไอช่อน ตัวแบบตัวหามตัวหนึ่ง แล้วก็ไอ้กบนะฮะ ระหว่างทางไปเจอไอ้กบตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห แบบหมานมากนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ บีบ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วิถีการหากินแบบบ้านๆนะครับ แบบชนบทนะฮะ สนุกสนานนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ยังไงก็เต็มเครื่อง